An elegant weapon for a more civilized age.
Until I downfall, my love, if you feel.
ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผม หลังจากห่างหายกันไปนานนะครับ วันนี้ก็เริ่มกลับมาทำคลิปนะครับให้เพื่อนๆนะครับ ได้ติดตามรับ ชมกันนะครับผม ก็วันนี้ผมก็จะมาแนะนำอาชีพหลอดนะครับ อาชีพหลอดสายแกร่งไวนะครับ เน้นแกร่งนะครับ ก็สำหรับสายแกร่งไวนี่ก็คือแล้วแต่คนนะครับผม บางคนก็จะเอาแกร่ง 2,000 หรือว่าเอาสัก ไวสัก1,000ครับไม่มีกฎตายตัวนะครับ ผมสามารถรีได้หรือว่าปรับเปลี่ยนได้นะครับ ซีซั่นที่เล่นตอนนี้คลิปใหม่ๆ อาจจะเป็นซีซั่น15 แล้วนะครับ เป็นเวอร์ชั่นปัจจุบันนะครับผมทั้งเซิร์ฟเถื่อนเซิร์ฟไทยแล้วก็เซิร์ฟอินเตอร์นะครับ ตอนนี้ก็จะเข้าสู่ซีซั่น15 กันหมดแล้วนะครับผม ก็เปลี่ยนจากอาชีพเปลี่ยนจากซีซั่น14 ไหมก็เปลี่ยนไป บางส่วนนะครับผม เช่นต่างหูนะครับก็จะเป็นชุดก็จะเป็นชุดเซตนะครับ 1,100 นะครับ ก็ส่วนเป็นพวก อาวุธก็จะเป็นอาวุธ1,000นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ อันที่เพิ่มเข้ามาใหม่ก็รู้สึกว่าจะเป็นม้านะครับ ม้าผีครับผม แล้วก็พวกต่างหูนะครับ การอัพต่างหูก็ตีตั้งแต่บวก10 13นะครับ แล้วก็ไปเพิ่มออฟโดยใช้แต้มรูนนะครับ เดี๋ยว จะไว้ทำคลิปถัดไปนะครับผม ในการทำต่างหูนะครับผม ก็จะมีเปลี่ยนไปเยอะนะครับ มีอาชีพใหม่เพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับผม ก็ถือว่าไม่ต่างจากเดิมเยอะนะครับ บางอาชีพก็มี skill ใหม่ขึ้นมานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม skill อาชีพหลอดก็เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ไว้อัพต่างหูนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ศึกษานะครับ เดี๋ยวขอเวลาไปศึกษาก่อนนะครับผม หลักๆอาชีพหลอดซีซั่น15 นี้ส่วนใหญ่เท่าที่เห็นจะมีแก่งล้วนนะครับ แก่งล้วนแก่งไวแก่งไวนี้ไม่มีกฎตายตัวนะครับ แล้วแต่ความถนัดของเพื่อนๆนะครับ ว่าจะเอาแก่งเท่าไหร่ไวเท่าไหร่นะครับ อีกสายหนึ่งก็เป็นสายกดแท่นนะครับผมก็เป็นสายเลือดล้วนนะครับ สายมานาลองเล่นแล้วไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ สายคำสั่งก็งั้นๆนะครับ ก็หลักๆนะครับมันจะมีอยู่แค่3สายนะครับ หลอดสายแก่งล้วนแก่งไวแล้วก็สายกดแท่นนะครับ สายเลือดนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ชุดที่ใส่ตอนนี้ก็จะเน้นเป็นชุด1,100 นะครับ เป็นชุดเซตนะครับผม ยิ่งบวกเยอะค่าก็ยิ่งเยอะนะครับ บวก11 13 15 แต่คงบวก9น่าจะพอนะครับ ไม่น่าจะบวกเยอะนะครับผม ส่วน buff ต่างๆผมก็ไม่ได้กดนะครับ ส่วนใหญ่เวลา test สาย test อะไรจะไม่กด buff นะครับ ถ้ากด buff มันก็จะแรงแรงขึ้นนะครับ อันนี้เอาไว้ test ให้เพื่อนๆดูสายนะครับผม ต่อไปก็จะเป็น ต่อไปเป็นมาสามนะครับ มาสามก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนนี้ มันเกี่ยวกับปีก3นะครับ ปีก3ปีก2ปีก3ปีกไก่นะครับ ปีกชาออสถ้าอัพตรงนี้มันจะเพิ่มนะครับ แต่พอเราใส่ปีก4ปุ๊บผมลองดูนะครับ มันค่ามันไม่ขึ้นนะครับ ไม่รู้ bug หรือเปล่า หรือว่าเป็นระบบตั้งมาอย่างนี้นะครับ ก็เอาไว้ศึกษากันต่อไปนะครับ ผมก็อัพประมาณนี้นะครับมา3สำหรับสายต่างประเทศนะครับเขาก็จะอัพช่องแรกนะครับลดการสึกหร่อนของอาวุธสัตว์เลี้ยงอะไรพวกนี้นะครับแต่เซิร์ฟไทยเซิร์ฟเถื่อน อย่างนี้ครับเน้นๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับมา3ประมาณนี้ ก็สามารถรีได้นะครับถ้าใครไม่ถูกใจก็สามารถรีผมก็ทำให้เป็นแนวทางนะครับ อันนี้ก็จะเป็นมา4นะครับมา4ก็จะเป็น skill ที่ใช้เป็น Wind Soul นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ มันก็สามารถรีได้นะครับ debuff ผมก็ยังไม่ได้ศึกษาเท่าไหร่นะครับ สายนี้ล่าบอสสบายครับผม เอาไปลองล่าบอสแล้วนะครับ ได้ทุกบอสครับผม ก็เอาไว้เดี๋ยวมีโอกาสก็ทำคลิปไว้นะครับ ตอนนี้มันเป็นระบบ season 15ต้องไล่ทำคลิปใหม่หมดนะครับผม อันนี้ไม่มีกฎตายตัวนะครับมาสี่ skill stun มันหายนะครับผม มันก็จะเป็น skill น้ำแข็งกับเลือดมานะครับ อันนี้ขอให้ผมใช้เวลาศึกษาหน่อยนะครับมาสี่นะครับ ระหว่างน้ำแข็งกับเลือดของแต่ละอาชีพนะครับ ว่ามันมีจุดเด่นจุดด้อยอะไรยังไงนะครับ สิ่งที่เพิ่มมาก็จะเป็นปีก4นะครับ ใส่ปีก4ตรงนี้ปุ๊บก็จะมีเพิ่มอัพมานะครับนี่นะครับ นี่นะครับปีก4ก็ประมาณนี้นะครับผมมาร์4นะครับ ก็เพื่อนๆคนไหนยังไม่ถูกใจก็สามารถปรับเปลี่ยนไปรีได้นะครับ เดี๋ยวผมขอใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับ ในการศึกษาแต่ละช่องมันมีประโยชน์ยังไงนะครับ ว่าควรจะอัพหรือไม่ควรอัพยังไงนะครับ ก็โอเคนะครับเลเวลสูงสุดก็อยู่ที่ 1,200 นะครับสำหรับ season 15 นะครับ ที่มีมาใหม่ก็จะเป็นพวก เครื่องประดับนะครับ พวก คลาส อาชีพใหม่แล้วก็ map ใหม่นะครับ map ใหม่มันก็จะมีมาอยู่4 map นะครับผม warp แรกนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มอนมันก็จะโหดขึ้นนะครับ ลืมไป Dark Lord มันสามารถใส่ม้าด้วยม้าผีด้วยแล้วก็ม้าธรรมดาใส่ควบคู่กันได้นะครับ แต่ถ้าเป็นเสือมันไม่ได้นะครับ ต้องเลือกใช้นะครับ เท่าที่เห็นม้าผีมันจะมีอยู่3 orb นะครับ ก็แล้วแต่ดวงใครนะครับตีบวกได้ด้วยนะครับ อันนี้เดี๋ยวไว้ทำคลิปถัดไปนะครับ ม้ามันสามารถตีบวกได้นะครับ ม้านี่นะครับต้องไปตีบวกนะครับแต่ถ้าม้าปกติเราก็ตีมอนมันก็จะขึ้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม อันนี้เป็นหลอดสายแกงไวนะครับ damage ก็จะขึ้นสุดๆนะครับ ถ้าเรา กด buff ด้วยนะครับกด buff มันก็จะแรงขึ้นกว่านี้เยอะครับ อันนี้ test สลับไม่กด buff นะครับ damage ขึ้นรัวๆนะครับผม ก็ damage ต่างๆค่าต่างๆมันบวกหลายปัจจัยนะครับ ของที่เรามีครับพวกการอัพมาร์ทนะครับแล้วก็ buff ด้วยนะครับ มีหลายปัจจัยในการบวกกันนะครับ ว่าใช้ในการ VPP ไหม map 30 หรือว่าไปใน war นะครับใน war มันก็จะถูกลด damage นะครับบางอาชีพมันก็จะเกิดขึ้นบางอาชีพมันก็ damage เบานะครับ เพื่อให้เกิดความสมดุลนะครับ เพื่อนๆก็ลองไปปรับเปลี่ยนใช้ดูนะครับว่าแต่ละสายเราควรถนัดสายไหนนะครับสำหรับผมก็ เอาเป็นแค่แนวทางนะครับต่อไปเป็น warp 2นะครับ monster มันก็จะเก่งขึ้นตาม warp นะครับ warp 2ก็จะเป็นตัว silver นะครับ ส่วนใหญ่ผมก็จะมา test สำหรับเซิร์ฟเถื่อนนะครับ เซิร์ฟไทยไม่ค่อยได้เล่นนะครับเพราะมันเลเวลมันขึ้นยากนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ damage ต่างๆเซิร์ฟที่ผมเล่นก็อ้างอิงจากเซิร์ฟจริงนะครับผม ไม่ได้ปรับเวอร์อะไรนะครับ ดูเลือดก็แค่ 7,000 นะครับ mana ก็ 2,000 นะครับไม่เวอร์นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Dark Lord นะครับสายแก่งไวนะครับแก่ง 1,800 ไว 1,300 ก็ประมาณนี้นะครับ damage ขึ้นรัวๆนะครับ Map นี้ drop เซตนะครับ drop ชุดยอดเยี่ยมนะครับบูอายนะครับชุดยอดเยี่ยม 1,000 นะครับผม ใช่ไหมชุดยอดเยี่ยม 1,000 นะครับ อาวุธไม่ drop นะครับอาวุธต้องใช้แต้ม rune แรกเอานะครับ น่าจะเป็น item ที่แรงที่สุดในเกมนะครับนอกจากของ rune นะครับของ rune ก็ต้องอีกสายหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ม้านี้ ม้าผีนี่ก็มันมี3 orb นะครับค่าเพื่อนๆก็ตีให้ได้สัก3 orb นะครับมันก็จะเพิ่มขึ้นมาเยอะเลยนะครับ damage การตีก็ทำคลิปสอนไปเรียบร้อยแล้วครับตีม้าผีตียังไงทำยังไงนะครับ โอเคนะครับอันนี้ warp 2ต่อไปมาดู warp 3นะครับ warp 3มันก็จะเก่งขึ้นตามระดับนะครับ มีตัวช็อตตรงนี้นะครับ โอเคนะครับสำหรับสายนี้นะครับ เพื่อนๆก็ลองไปลองเล่นดูนะครับสายแกร่งไวก็โอเคนะครับ ขึ้นไวนะครับ damage ตอนเลเวลยังไม่ตันนี่มันจะเวลยากหน่อยนะครับ พวก AG พวกนี้มันจะเด้งไม่ทันนะครับ แนะนำต้องเวลให้ตันนะครับแต่ละอาชีพนะครับมันจะมี patch ของเขานะอย่าง season 13 14 15นะครับ บางคนก็บ่นตีไม่แรงบ้างนู่นนี่บ้างก็คือ แนะนำให้เวลให้ตันก่อนนะครับ มันบวกหลายปัจจัยนะครับผม สายนี้ล่าบอสสบายครับผมเก่งไวนะครับไล่ได้ทุกบอสนะครับ ซีซั่นใหม่ๆไม่สายเดี่ยวไม่ค่อยได้นะครับ ส่วนใหญ่ต้องไปเป็นปาร์ตี้นะครับ อย่างน้อยก็ต้องมีสัก2ตี้สัก2คนนะครับผม มีตัว damage ด้วยนะครับไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับ ส่วน เมื่อก่อนมันก็จะมีพวก skill stun ติดพิษเด้งเลือดอะไรพวกนี้นะครับสำหรับ season 15นี้ เท่าที่เล่นมามันไม่ค่อยติดนะครับพวก stun พวกอะไร พวกน้ำแข็งก็ยังไม่ติดนะครับ เหมือนถูกตัด ออกนะครับ โอเคนะครับต่อไปไป map 1050นะครับ แบบนี้จะตกของยอดเยี่ยมนะครับ ของยอดเยี่ยม 1,100 นะครับเซตมาใหม่นะครับ เซตแบบนี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนอยากลองเล่นก็ลองมาเล่นเซิร์ฟเพิ่มตามผมก็ได้นะครับเล่นในมิวซีดนะครับผม ลองมาเล่นกันดูนะครับ เวลง่ายครับเวลง่าย damage ก็ไม่เวอร์เกินไปนะครับไม่ได้ปรับอะไรมากครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับหลอดนะครับ ลักหลอดสายแก่งไวนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ damage ก็ประมาณนี้นะครับรัวๆนะครับ อยากแรงกว่านี้เพื่อนๆก็ลองไปปรับใส่ buff ดูมันก็จะไวกว่านี้เยอะนะครับ เป็นสัตว์เลี้ยงพรีเมียมก็ได้นะครับ หรือว่าไปตีคาถาให้สัก13บวก15อะไรก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ใส่ตังหู3 ออฟพวกนี้มันก็จะช่วยขึ้นมาเยอะนะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวรอเจอกันคลิปถัดไปนะครับผม ช่วงนี้ก็จะทำคลิปเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับผม ที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ โอเคครับ วันนี้ขอตัวก่อนนะครับ ครับผม